และแล้วของที่สั่งก็มาถึงแล้วค่ะทุกคน ลิปปากกานามิ มาในรูปแบบมีถึง
แท่ง
4 เฉดสีด้วยกันนะคะทุกคน ขอบอกเลยว่าแต่ละสีคือน่าใช้มากๆเขามาในรูปแบบแท่งปากกานะคะ
น้อง
ทุกคนวิธีใช้ก็คือง่ายสุดๆเลย เพียงกดแบบปากกาเราก็สามารถใช้งานได้เลย เริ่มต้นด้วย M01 Apple Syrup M02 Almond Tart M03 Pink Butter และ
M M
M04 Rosy Honey นะคะทุกคนบอกเลยว่าแต่ละสีคือน่าใช้สุดๆเริ่มต้นด้วย
ขอ เริ่ม
M01 นะคะ สีแดงแอปเปิลมีความแดงตุ่นๆแดงแบบไม่ป้าทาแล้วดูไฮโซขับผิวดูสว่างและโดดเด่นขึ้นนะคะทุกคนต่อไปเป็น
แดง ต่อ
M02 นะคะ สีส้มอมน้ำตาลนูสีที่ให้ความรู้สึกสวยน่าค้นหาทาได้ทุกสีผิว ขับผิวดูสว่างและโดดเด่นขึ้น บอกเลยว่าใครที่เป็นสายฝอเนี่ยก็เลิศมากๆ สายเกานี่ก็ยิ่งปังสุดๆ ต่อไปเป็น M03 สีชมพูตุ่นนะคะ โทนสุภาพไม่หวานเลี่ยน มาในรูปแบบทาแล้วเหมือนลูกคุณหนู สวยละมุนแบบสาวเกาหลีเลยค่ะทุกคนและสีที่
และ
4 M04 นะคะ สีนี้นะคะจะเป็นสีส้มอมแดงนิดๆให้ลุคสุด cute นะคะทำให้เราเนี่ยทาแล้วน่ารักสดใสสีที่ใครทาก็รอดนะคะ
แล้ว
ทุกคนสีนี้เนี่ยสวยแพงไม่ไหวเลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าทุกสีเนี่ยใจละลายทุกสีเลย ไอเทมสำหรับคนรักริมฝีปากอย่างเราห้ามพลาดนะคะทุกคน